ขายลูกละบาท ขายกี่ชาติถึงจะรวย อยู่กับพี่อ่ะก็มีแต่จนลง
เดีย
พอจะมียาแก้เหงาให้กับชายโสดแถวนี้บ้างไหมจ๊ะ
อีกไม่นานหรอกนางพยาบาลเนี่ยก็ต้องทิ้งแกแน่นอน
เสร็จแล้ว
น่ากินเหมือนเดิมเลย
อร่อยทุกลูก รับประกัน พี่เอาเท่าไหร่ครับ20 บาทเนาะ
20 บาท
โอเค เอาจ้า20 ลูก20 บาท
นี่จ้ะนี่ ที่อื่นนะเขาขายลูกละ2-3 บาทก็หมดแล้วที่นี่ยังขายบาทเดียวเลยจะได้กำไรไหมเนี่ยพ่อค้า
ผมขายเอาจำนวนเยอะไว้ก่อนนะครับนี่ลูกละบาทนะแต่ก็ขายหมดทุกวันเลยนะ
<laughs> ก็มันอร่อยแบบนี้มันก็ต้องหมดสิเนาะขอให้ขายดีแล้วกันนะไปแล้วไปละ
จ้ะ ขอบใจนะ
จ้า
ลูกชิ้นจ้า
เนี่ย ถามจริงๆนะ จะขายราคานี้ไปอีกเมื่อไหร่อ่ะ ขายลูกละบาทขายกี่ชาติถึงจะรวย
ลูกละบาทก็รวยได้ เดี๋ยวอย่าดูหมิ่นเงินน้อยสิ
โอ๊ยร้อนขอเงินไปซื้อน้ำหน่อย100 เดียว นี่กะให้ซื้อแค่น้ำเหรอ เอามา1,000เร็วสิมันร้อนนะ เราไม่ต้องโทรตามนะ
เขาไปไหนของเขาเนี่ยป่านนี้ยังไม่กลับเลย อ้าว เดีย เดียเจ้ากระเป๋าเสื้อผ้าไปไหนอะ
ฉันไม่ทนดักดานอยู่เป็นเมียพ่อค้าลูกชิ้นอีกแล้วฉันจะไปจากที่นี่
ไม่นะเดีย พี่พยายามทำทุกอย่างเพื่อเดียนะ
พยายามเหรอ ฉันก็เห็นพี่พูดมาเป็นปีแล้วอ่ะก็ยังจนอยู่เหมือนเดิม
เดียให้โอกาสพี่หน่อยนะ พี่ขอร้อง
ฉันไม่ทนแล้วอยู่กับพี่อ่ะก็มีแต่จนลงเมื่อไหร่จะได้เป็นคุณนายกับเขาบ้าง
เดีย เดียอย่าไปนะพี่ขอร้อง
ปล่อยนะ
เดีย
ปล่อย
เดีย
เฮ้ยป้อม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  เกิดอะไรขึ้นวะ
เดี๋ยวเขาทิ้งฉันไปแล้วอ่ะ
โอ้ย ใจเย็นไว้เพื่อน
คุณคะ เอาลูกชิ้น20 บาทค่ะ เฮ้ยคุณลูกชิ้นไหมลูกชิ้นไหม
อ๋อ โอ๊ย โอ้
หรือว่านี่เป็นส่วนของทางร้านคะเนี่ย
อ๋อ คือขอโทษทีครับพ่อค้านั่งเหม่อไปหน่อยอะครับ ขอโทษครับ
แหมพ่อค้าเมียก็ทิ้งไปเป็นเดือนๆแล้วยังทำใจไม่ได้อีกเหรอจ๊ะ
มันก็มีเหงาบ้างอะครับแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นละ
คุณพยาบาลพอจะมียาแก้เหงาให้กับชายโสดแถวนี้บ้างไหมจ๊ะ
พยาบาลเองก็อยากได้ยาเหมือนกันค่ะ นี่ก็เหงาเหมือนกัน
อุ๊ย แน่อุ๊ยอุ๊ย ความเหงามันเป็นขั้วบวกขั้วลบเมื่อหนุ่มสาวได้มาพบกันนะร้านลูกชิ้นทอด อ่ะเขินนะเขินบิดนะบิดนี่ ไม่ค่ะไม่
โอ้ ขอโทษครับ
ไม่ของแท้เลย
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
อ้าวป้อม แหมมารอรับแฟนถึงหน้าโรงพยาบาลเลยนะ
แล้วแกจะไปไหนเนี่ยฮะ
อ๋อเมาย้ายเมียฉันแก่แล้วเว้ย ไม่ได้สดใสมันเมียเด็กแกนี่ว่าเดี๋ยวนี้หน้าตาสดชื่นนะเนี่ย
ก็มีบ้างพอกระชุ่มกระชวยแหละ
เออลูกชิ้นหมดยังขอสัก20ดิ
วันนี้หมดแล้วก่อนเอาไว้มาอุดหนุนพรุ่งนี้นะเพื่อน
โอเคได้ งั้นจะไปก่อนนะ
โชคดี
พี่ป้อม
อ้าวจ้าเป็นไงเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ หิวมากกว่าเราไปกินข้าวเถอะค่ะ
ได้เลยจ้ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำเอง
อุ๊ยตา ย ตอนเลิกกับฉันนึกว่าจะอกแตกตายไปแล้วซะอีกที่ไหนได้มีเมียใหม่เร็วจังเลยนะ ไม่ต้องสงสัยหรอกจ้ะฉันเป็นเมียเก่าของไอ้แก่นี่เอง เธอก็คงเป็นเมียใหม่มันสินะ เป็นถึงพยาบาลทำไมถึงตาต่ำมาเอาพ่อค้ารถเข็นแบบนี้ล่ะ
ฉันต้องถามเธอกลับมากกว่าว่าคิดยังไงถึงได้ทิ้งผู้ชายดีๆแบบพี่ป้อมไป
ผู้ชายดีๆที่เลี้ยงให้ฉันเนี่ยสุขสบายไม่ได้เรียกว่าผู้ชายดีๆหรอ
เดีย ตอนนี้เราต่างคนต่างไปแล้วนะ เดียอย่ามาจองเวรกันอีกเลย
ฉันก็จะคอยดูเหมือนกันอีกไม่นานหรอกนางพยาบาลเนี่ยก็ต้องทิ้งแกแน่นอน คนอย่างแกใครเขาจะมาจริงจังด้วย
ไม่เป็นไรจ้ะ12 13ฝน
50
นี่ เราขายลูกชิ้นเนี่ยอาทิตย์เดียวเนี่ยนะเราได้กำไรมาเป็นหมื่นเลยอ่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าลูกชิ้นระเบิดลูกระบาดเนี่ยจะทำกำไรได้เยอะขนาดนี้ พี่ป้อมนี่เก่งจังเลยค่ะ
ฝนก็เก่งมากแล้วก็ขยันมากด้วยนะเข้าเวรไม่มีวันหยุดเลยอ่ะแล้วยังเอาลูกชิ้นระเบิดเนี่ยไปขายที่ทำงานอีก
คนที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาชอบกินมากเลยนะคะเขาบอกว่าฝนน่ะโชคดีที่ได้กินของอร่อยแบบนี้ทุกวัน
แต่พี่ว่าพี่โชคดีกว่านะ ที่ได้ฝนเป็นคนดีๆมาเป็นคู่ชีวิตพี่เนี่ย พี่ขอบคุณมากเลยนะฝน ที่ฝนไม่รังเกียจพี่อะ ทั้งที่ว่าฝนเป็นพยาบาลฝนสามารถเลือกผู้ชายคนไหนก็ได้มาเป็นคู่ชีวิต แต่ฝนก็ยังเลือกพี่
ผู้ชายอะเยอะก็จริงนะคะ แต่ผู้ชายที่ขยัน อบอุ่น แล้วก็ แสนดีเสมอต้นเสมอปลาย มีแค่พี่ป้อมนะคะ
ขอบใจจ้ะ ทำบัญชีต่อเลย
ค่ะเจ้านาย
<laughs> เป็นไงบ้างฝน ชอบไหมบ้านใหม่ของเรา
ชอบมากเลยค่ะ ไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะว่าจะมีบ้านเป็นของตัวเอง งั้นเดี๋ยวป้อมคุยกับเพื่อนไปก่อนนะคะ
จ้ะ
โอ้โหป้อม แกก็มีเงินเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่คิดจะพักบ้างเหรอวะแกยังวิ่งขายลูกชิ้นอยู่เลย
<laughs> ฉันพักไม่ได้ก่อนเพราะว่าอาชีพขายลูกชิ้นเนี่ยทำให้ฉันมีทุกวันนี้ได้ แล้วแกเป็นไงอะได้ข่าวตกงานเหรอ
บริษัทไปไม่รอดว่ะ นี่ก็ได้เงินชดเชยมาก้อนหนึ่ง ว่าจะลงทุนอะนะแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรดี
ถ้างั้นเอางี้ไหม พอดีฉันกำลังจะสร้างโรงงานเล็กๆขึ้นมานะผลิตลูกชิ้นไว้สำหรับคนที่อยากจะสร้างอาชีพเนี่ยรับไปขาย แกเนี่ยอยากจะเป็นพ่อค้าแบบฉันไหม
เฮ้ยน่าสนใจว่ะต้องทำไงบ้างเนี่ย
เดี๋ยวบอกให้ ก่อนอื่นเนี่ยแกต้องไปฟิตเนสก่อน
อ่ะได้แล้วครับ
อ่ะ20 บาทนี่อร่อยเหมือนของป้อมปะเนี่ย
โอ้โหเหมือนสิป้านี่สูตรเดียวกันเดะแถมขายลูกละบาทเหมือนเดิมแถมยังมาขายที่เดียวกับป้อมด้วยเนี่ย
ฮะ ไอพี่กรณ์ ทำไมมาขายลูกชิ้นล่ะ
อ้าวทำไมจะขายไม่ได้อ่ะต้องขออนุญาตแกก่อนหรือไง
แล้วพี่ป้อมล่ะนี่อย่าบอกนะว่ามันเจ๊งแล้วก็ขายกิจการต่อให้พี่อ่ะ
นี่เธอคงไม่รู้อะไรสินะว่าตอนนี้ป้อมเขาไปเปิดธุรกิจส่วนตัวแล้ว
เจ้าของกิจการหมายความว่าไงอ่ะ
โอ้โหไอ้ป้อมอะนะมันเปิดโรงงานผลิตลูกชิ้นส่งขายแล้วมันไม่ต้องมาเข็นรถขายแบบนี้แล้ว
ใช่นี่เดือนหนึ่งได้ข่าวว่าได้ตั้งหลายแสนเลยนะฉันเห็นใส่สร้อยทองเส้นเท่าโซ่เลยนะแล้วอยู่บ้านหลังตั้งหลายล้านเนี่ย
ใช่ใช่ฉันก็ว่าจะยึดอาชีพนี้แล้วล่ะเพื่อจะได้เป็นเศรษฐีแบบป้อมมันบ้าง
ดีดีเดี๋ยวฉันมาอุดหนุนทุกวัน
ได้ได้ได้
50 โลใช่ไหมครับอ่ะได้ครับยังไงผมรบกวนพี่ช่วยโอนค่ามัดจำให้ผมก่อนเนาะ ครับผมครับครับครับขอบคุณครับ50 กิโล
พี่ป้อม
เดีย เดียมาได้ไงเนี่ย
แหมเดี๋ยวก็ตามหาพี่ตั้งนานพี่มาซื้อบ้านอยู่ที่นี่นี่เองดูพี่ หล่อขึ้นนะคะเนี่ย พี่ป้อม เดียคิดถึงพี่มากเลย ดูกิจการของพี่วุ่นวายนะให้เดียกลับมาช่วยทำงานนะเดียทำได้ทุกอย่างเลยใช้เดียไปคุมโรงงานหรือว่าไปส่งของเดียทำได้หมดเลยนะ
จะมาสมัครงานเหรอคะ ตอนนี้เต็มทุกตำแหน่งที่คุณว่าเลยค่ะ
ฝน อยู่ๆเดียก็เดินเข้ามาพี่ตกใจหมดเลยอะ
เสียดายเหรอคะที่ทิ้งเขาไป วันนี้ถึงได้กล้าเข้ามาถึงที่นี่
นี่ แกท้องแล้วเหรอ
แล้วมันจะแปลกตรงไหนอ่ะก็เราสองคนเนี่ยเป็นผัวเมียกันแล้ว และอีกอย่างพี่เนี่ยจดทะเบียนสมรสกับฝนแล้วด้วย
ตอนนี้พี่ป้อมเขากำลังจะเป็นพ่อคนแล้ว หวังว่าคุณคงไม่ไร้จิตสำนึกทำครอบครัวคนอื่นเขาแตกแยกกันนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่วันนั้นทิ้งพี่ป้อมเขาไป ทำให้วันนี้ ฉันมีคู่ชีวิตที่โคตรจะแสนดีเลย
กลับไปเถอะเธอเดีย ก่อนที่พี่จะเรียกตำรวจมาจับในข้อหาบุกรุก
แล้วก็อยากให้คุณจำเอาไว้นะคะ ว่าก่อนที่จะมาตามหาผู้ชายที่แสนดี ลองมองย้อนกลับไปดูตัวเองด้วยนะ ว่าทำตัวเป็นผู้หญิงที่ดีแล้วหรือยัง
ฉันไม่ไป
ไอ้เบิ้ม
ครับเฮีย
พาผู้หญิงคนนี้ออกไป
ใช่ครับ
เฮ้ย สกปรกอย่ามาจับ ฉันไปเองได้
เมียพี่เนี่ยตั้งแต่มีท้องนะปากร้ายขึ้นเยอะเลยอะ
<laughs> ก็มีสามีที่แสนดีแบบเนี้ย ก็ต้องห่วงเป็นธรรมดาสิคะ
จ้า จริงไหมลูก อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อย1 บาทเป็นร้อย100เป็นล้าน ทุกอย่างเป็นไปได้จากความขยันและอดทน เพราะความสำเร็จไม่เคยทรยศความพยายาม
เฮ้ยน่าสนใจว่ะต้องทำไงบ้างเนี่ย
ไม่มีปัญหาเพื่อน แต่ ได้ข่าวว่ามีเมียใหม่แล้วเหรอ
ก็ดูกันอยู่ เข้าเรื่องนี้ตลอด
<laughs>